สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ชมพู่อยากกิน Yakitori มากๆเลย แต่ไม่อยากไปนั่งกินที่ร้าน อยากลองทำเองดูนะคะ ที่ชมพู่ชอบที่สุดก็คือ ผิวหนังนะคะโตริกาวะนั่นเองนี่เสียบไปแล้วไม้หนึ่งนะคะเราจะทำตามสูตรตัวเองนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่คือสโลแกนของเรานะคะ ตอนเด็กๆอ่ะแม่ชอบย่างแบบ ผิวหนังไก่แล้วก็ไส้ไก่ ตับไก่อย่างเงี้ยเราย่างใส่เกลือเฉยๆก็คือใส่ชิโอะอย่างเดียว เราเน้นอร่อยนะคะ อร่อยถูกปากตัวเองไม่เน้นสวยนะคะ น่าจะประมาณนี้ <laughs> ชมพู่กินอะไรก็ได้ไงง่ายๆมา อยาก มันจะอร่อยให้ไหมอ่ะ มันต้องอร่อยสิทุกคนเราคิดว่ามันอร่อยมันก็ต้องอร่อย ใช่ไหม ไม่ใส่ถุงมือนะมันจับลำบากอ่ะมือเรานี่แหละเพราะว่าล้างสะอาดแล้วไก่ก็ล้างแล้วมือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ใครชอบกินแบบ Yakitori ส่วนไหนอ่ะ สำหรับชมพู่ชอบกินผิวหนังกับตับที่สุดตับอ่อนนะตับอ่อนนะอร่อย แล้วก็ต้องเป็นผิวหนังที่ไม่ติดมันเยอะชอบแบบบางๆเวลาย่างมันก็จะ แห้งแล้วก็ออกกรอบๆนิดหน่อย ที่ไทยอยากแนะนำมากเลยร้านมีที่พระโขนงตรงปรีดีซอย14น่ะ Yakitori คนญี่ปุ่นทำอร่อยมาก แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งตรงทองหล่อซอย9เป็นสาขาที่2อยู่ทองหล่อซอย9ทำไมแล้ว อันนี้พวกกิน3ไม้ แล้วก็คนละ3ไม้ เนี่ย ชอบบางๆแบบนี้นะคะไม่ต้องหนังไม่ต้องติดมันเยอะ เวลามันติดมันเยอะมันจะย่างแล้วมันไม่กรอบไงมันนิ่มมันไม่อร่อย ถ้าย่างแบบมันข้างในมีติดนิดๆแต่ว่าย่างแล้วข้างผิวข้างนอกกรอบๆอ่ะ กินกับเบียร์สดนะ สุด ที่สุดแล้วผิวหนังไก่กับเบียร์สดเนี่ย ก็เสียบไม้เสร็จแล้วนะคะมีหมูด้วยนะคะแล้วก็หมูติดกระดูกมีพริกนะคะส่วนอันไหนที่มันเยอะๆเราก็แยกไว้ค่ะไม่เอานะคะเราไว้ใส่น้ำซุปทำน้ำซุปโมจิอร่อยค่ะไก่ติดหนังแล้วก็ติดมันหน่อยๆนะคะได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ใส่ไฟใส่เตา <laughs> เราไม่มีเตาถ่านนะคะแล้วเราต้องใส่เตาไฟฟ้านะคะแบบนี้ คุณเอากี่ไม้
สอง
สอง คุณสองชมพู่กับมัสยะคนละ3ไม้นะ โอเค
ใส่หมูใส่ไหมใส่ก็ได้เหรอ หมูคนละหนึ่งไม้ก็ได้เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อจะสุกก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเปิดเอาเนื้อออกมาก่อน สุกก่อน เนื้อสุกก่อนผิวหนังไก่ จึงขอดูหน่อยนะ ดู เนื้อสุกแล้ว หมูก็น่าจะใกล้สุกแล้ว แต่ผิวหนังไก่ยังขาวอยู่นะคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบก็ไปลองทำกินกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ